เราทุกคนต่างมีที่ของตัวเอง ที่ที่เราได้โชว์ของ
แล้วปัดทำไมปัดทำไมปัดทำพี่บอยได้ไปคนละหนึ่งมิวริสตัดให้มาครับ ได้คูมาโอ้โหแต่ซูชิบอย quadra kill
ที่ที่เราได้เป็นตัวของตัวเอง ที่ที่เราได้รับการยอมรับ ที่ที่ความฝันของเราจะกลายเป็นจริง ที่ที่เรารู้ว่านี่คือที่ของเรา